ขอเจริญธรรม ญาติธรรม ญาติสนิทมิตรสหาย เพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย ผู้ใคร่แสวงหาสัจธรรมความเป็นจริงของชีวิต อันเป็นแนวทางไปสู่การปฏิบัติ เพื่อการพ้นทุกข์ทุกคนทุกท่าน ซึ่งเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่สามารถนำเอาไปใช้ปฏิบัติแล้วสามารถบรรลุผลได้จริงทุกคนทุกท่าน สำหรับวันนี้ พระอาจารย์ก็ได้สวดมนต์ทำวัตรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไปก็เป็นเวลาที่จะต้องบรรยายธรรม เพื่อให้เกิดประโยชน์กับท่านทั้งหลายให้เกิดขึ้น เกิดแสงสว่างแห่งสติปัญญาและจิตวิญญาณทั้งหลาย ด้วยอำนาจของพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า สำหรับวันนี้พระอาจารย์จะแสดงพระธรรมเทศนาในหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่อง จิตเป็นธรรมชาติที่กลับกรอกได้ง่าย ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้เมื่อ 2,600 กว่าปีก่อน ก่อนที่พระพุทธองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน มีใจความดังต่อไปนี้ ดูกรภิกษุทั้งหลาย ธรรมชาติของจิตเป็นสิ่งที่ดิ้นรนกลับกรอกง่าย บางคราวปรากฏเหมือนช้างตกมัน ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงเอาสติเป็นขอสำหรับเหนี่ยวรั้งช้าง คือจิตที่ดิ้นรนให้อยู่ในอำนาจ บุคคลผู้มีอำนาจมากที่สุดและควรแก่การสรรเสริญนั้น คือผู้ที่สามารถเอาตนของตนไว้ในอำนาจได้ คือผู้ที่สามารถเอาตนของตนไว้ในอำนาจ และสามารถชนะตนเองได้ ผู้ชนะตนเองได้ ได้ชื่อว่าเป็นยอดนักรบในสงคราม เธอทั้งหลายจงเป็นยอดนักรบในสงครามเถิด อย่าได้เป็นผู้แพ้เลย นี่คือพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าที่ได้ทรงแสดงเอาไว้ เพื่อให้ภิกษุทั้งหลายได้นำเอาไปวิเคราะห์วิจัย เพื่อเป็นแนวทางแห่งการบรรลุมรรคผลนิพพานอันเป็นแดนเกษม ซึ่งพระอาจารย์จะได้อธิบายเป็นลำดับสืบต่อไปพอสมควรแก่เวลา พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสเอาไว้ว่าจิตของคนเรานั้นมันเป็นสิ่งที่ดิ้นรนกับกอกง่าย คือ เดี๋ยวมันก็คิดโน่นคิดนี่คิดอดีตคิดอนาคตคิดดีคิดร้ายคิดเรื่องเราเรื่องเขาคิดไปมั่วหมด ถ้าท่านทั้งหลาย เจริญอานาปานสติด้วยวิธีนับเช่นหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนับหนึ่งหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนับสอง นับไปเรื่อยๆเนี่ย ท่านจะรู้ว่าเดี๋ยวท่านก็นับผิด เดี๋ยวท่านก็นับผิดเดี๋ยวนั่นก็นับผิดมันจะผิดอยู่เรื่อยเพราะว่าอะไรเพราะจิตของเรามันกลับกรอกเดี๋ยวดิ้นรนคิดไปเรื่องนู้นเดี๋ยวดิ้นรนคิดไปเรื่องนี้มันจึงทำให้เรานับผิดไปจากที่ เรานับอย่างต่อเนื่องอยู่ดังนั้นเมื่อถ้าเรากำหนดรู้ว่าเราคิดหนอคิดหนอคิดหนอ จิตของเราก็จะกลับมา สู่สภาวะที่ปกติคือ มันจะหยุดคิดไปโดยปริยายโดยธรรมชาติของมันเอง ดังนั้นแล้ว การที่ เราคิดไปนู่นคิดไปนี่คิดไปนั่นเนี่ย นะเขาเรียกว่าจิตมันสับสนและกลับกรอกดิ้นไปดิ้นมามันไม่เชื่อง นะพระพุทธเจ้าเปรียบเสมือนช้างที่ตกมัน นะมันไม่ฟังใครทั้งนั้นนะถ้ามันลองตกมันแล้วแม้แต่ควานช้างมันก็จำไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันจึงอยู่ในสถานะที่ดื้อดึง เหมือนคนบ้าคลั่งเหมือนช้างบ้าเหมือนช้างตกมัน นะมันไม่นิ่ง เพราะฉะนั้นคนที่ อยู่ในสถานการณ์ที่ ควบคุมจิตตัวเองไม่ได้นั้นก็เปรียบเสมือนช้างตกมันหรือเปรียบเสมือนคนบ้าขาดสตินั่นเองนะพระพุทธเจ้าตรัสเตือนภิกษุทั้งหลายว่า พวกเธอทั้งหลายจงมีสติสำหรับเหนี่ยวรั้งช้าง คือจิตที่ดิ้นรนให้อยู่ในอำนาจ บุคคลผู้มีอำนาจมากที่สุด และควรแก่การสรรเสริญนั้น คือผู้ที่สามารถเอาตนของตนเองไว้ในอำนาจได้ คือหมายถึงว่าพระพุทธเจ้าให้เราเอา สติ ที่เราได้เจริญอานาปานสตินั่นแหละ นะมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าออกอยู่ตลอดเวลาต่อเนื่อง หายใจเข้าพูดหายใจออกโทหายใจเข้าพูดหายใจออกโทถ้าเราฝึกเราก็จะนับไปด้วยแต่ถ้าเราอยู่ในอิริยาบถต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน เราไม่ต้องนับก็ได้เพราะมันจะเป็นการที่ทำให้เรานั้น นะ ขัดต่อ ความเป็นจริงขัดต่อ สภาวะธรรมที่เรา ได้ทำขึ้นนะเพราะนั้นเราก็จะหายใจเข้าพุทหายใจออกโทไปตามสภาวะของลมหายใจที่ยาวสั้นบ้างตามสภาวะของมัน แต่ไม่ต้องไปนับแต่พอเรามีสติ ในขณะที่ฝึกเนี่ยเราจะต้องฝึก ดูแลและควบคุมเอาไว้แต่เวลาเราใช้จริงเนี่ย เราสามารถที่จะรู้เท่าทันไปโดยปริยายดังนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องนับ แต่ว่าเราจำเป็นจะต้องมีสติอยู่กับลมหายใจต่อเนื่องและตลอดเวลาทุกอิริยาบถ ถ้าเรามีสติ อยู่อย่างต่อเนื่องทุกอิริยาบถเท่ากับว่าเรามีสติควบคุมจิตของเราไม่ให้คิดฟุ้งซ่านไม่ให้เตลิดไม่ให้ดิ้นรนไปใน ที่ต่างๆที่จะก่อความเดือดร้อนความทุกข์ร้อนให้กับเราทั้งเรื่องของ ความโลภความโกรธความหลงความปรารถนารักใคร่ความพยาบาทก็ตาม นี่คือพระพุทธเจ้าได้ทรง แสดงเอาไว้ว่าเธอทั้งหลายจงมีสติ เหนี่ยวรั้ง จิตของเธอให้อยู่ในอำนาจ นะ บุคคลที่มีอำนาจมากที่สุดนะ ไม่ใช่ว่าจะเป็น นายพลหรือว่าจะเป็นผู้ที่สูงศักดิ์ที่สามารถควบคุมกองกำลังทหารได้ อันนั้นไม่ใช่ผู้มีอำนาจมากที่สุดแต่บุคคลที่มีอำนาจมากที่สุดคือบุคคลที่มีสติ ควบคุมคอนโทรลจิตของตัวเองให้อยู่ในอำนาจ ไม่ ดิ้นรน ส่ายแส่ หรือว่าตกเป็นทาสของความโลภโกรธหลงนั่นเอง นะควรแก่การสรรเสริญผู้นั้นควรแก่การสรรเสริญอย่างยิ่ง คือ ผู้ที่สามารถเอาตนของตนไว้ในอำนาจได้ คือผู้ที่สามารถชนะตนเองได้ชนะใจตนเองได้คือ ตนเองไม่ตกอยู่ภายใต้ของกิเลสตัณหาอุปาทาน ไม่ตกอยู่ภายใต้ของอำนาจความโลภความโกรธความหลง นั่นเองคือว่าไม่ไหลไปตามจิตที่นึกคิดที่ดำริขึ้น โดยทางที่ผิด ในธรรมชาติของปุถุชนคนธรรมดาแล้วไซ กิเลสตัณหาอุปาทานเป็นเรื่องธรรมชาติที่เกิดขึ้นในดวงจิต แต่ ถ้าบุคคลที่มีสติ ยับยั้ง กิเลสตัณหาอุปาทานความโลภความโกรธความหลงนั้น ให้อยู่ในครรลองของศีลห้าให้อยู่ในกรอบของศีลห้าได้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐยิ่งแล้วแต่ในสถานะและสภาวะของการปฏิบัติของพระอริยเจ้า ผู้มุ่งหมายไปสู่พระนิพพานโดยแท้จริงแล้วไซ จะมุ่งหมายกำจัดอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไปจากขันธสันดานโดยสิ้นเชิง ดังนั้นแล้ว พระอริยเจ้าจึง มุ่งที่จะขัดเกลากิเลสของตนเอง และ เจริญอานาปานสติ ให้เกิดขึ้นกับตนเองอย่างบริบูรณ์ที่สุดเพื่อที่จะไม่ให้กิเลสเข้ามาครอบงำ หรือว่ามา ติดอยู่ที่ใจเลยแม้จะสัมผัสกับกิเลสนั้นได้สติก็เป็นตัวยับยั้งจิตไม่ให้ที่จะคิดเตลิดไปในที่ต่างๆเมื่อจิตดำริใดๆขึ้นมา สติก็จะเป็นตัวกำหนดรู้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แก้ไปในตัวอย่างเช่นที่พระอาจารย์เคยแนะนำให้ท่านแผ่เมตตาว่า สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายคือหายใจเข้าเนี่ยให้เรานึกว่าเข้าหายใจออกให้เราแผ่เมตตาไปสุดคำเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเรามีสติอยู่กับลมหายใจเข้า อย่างต่อเนื่องทุกลมหายใจเข้า เราจะควบคุมหรือว่าคอนโทรลจิตของเราไม่ให้คิดไปในทางอื่นได้แต่ลมหายใจออกเราจะใช้ประโยชน์ในการที่จะ ภาวนาตามที่เราปรารถนา ตรงนั้นด้วยตามที่เราต้องการจะภาวนาด้วย พระอาจารย์สวดพระปฏิโมกข์ก็ใช้วิธีนี้ คือเวลาหายใจเข้าจะนึกว่าเข้า แต่พอหายใจเข้าไปแล้วเราจะหายใจออกเราสวดออกไปเลย สวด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 ออกไปเลยจนหมดลมหายใจแล้วดึงลมหายใจเข้ามาอีกเราก็นึกว่าเข้าอีกแล้วเราก็สวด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 ไปดังนั้นสติมันจะอยู่กับลมหายใจเข้าสติมันจะอยู่กับลมหายใจเข้าสติมันจะอยู่กับลมหายใจเข้า พออะไรคิดขึ้นมาปั๊บ มันก็จะตกลงไปโดยปริยายหรือเราก็นึกว่าเดี๋ยวกูก็ตายแล้วเดี๋ยวกูก็ตายแล้วเท่านี้ความคิดมันก็จะดับไปเอง นี่คือการควบคุมจิต ไม่ให้เราคิดฟุ้งซ่านไปในเรื่องต่างๆดังนี้ พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่าผู้ที่สามารถเอาตนของตนไว้ในอำนาจได้สามารถชนะตนเองได้ผู้ชนะตนเองได้ชื่อว่าเป็นยอดนักรบในสงคราม ใช่ไหม ยอดนักรบในสงครามแม้จะเป็น พระเจ้าสิบทิศ นะหรือว่าเจงกิสข่านที่ มีอำนาจมาก สามารถที่จะ ชนะ ไปในทิศต่างๆได้มากมาย แต่ถ้าชนะใจตนเองไม่ได้ ก็ยังไม่ถือว่าเป็นยอดนักรบในสงคราม เพราะฉะนั้น ในสงคราม ชีวิต จะต้องสู้รบกับกิเลสตัณหาอุปาทานในตัวของตัวเอง สู้รบกับความโลภโกรธหลงอวิชชาในตัวของตัวเอง ถ้าผู้ใด สามารถที่จะ รบชนะกิเลสตัณหาอุปาทานในตัวของตัวเองได้ และสามารถที่จะควบคุมจิตวิญญาณของตัวเองให้อยู่ในอำนาจได้ ไม่ไหลหลงไปตามอำนาจกิเลส ตัณหาอุปาทานนั้น นั่น ถือว่าเป็นยอดนักรบในสงครามพระพุทธเจ้าตรัสต่อไปว่าเธอทั้งหลาย จงเป็นยอดนักรบในสงครามเถิดอย่าได้เป็นผู้แพ้เลย เพราะฉะนั้นแล้ว เราท่านทั้งหลาย จงปฏิบัติเพื่อที่จะ ให้สติเกิดขึ้น อย่างบริบูรณ์มากที่สุด เพื่อที่จะใช้สตินี้เป็นตัวควบคุม จิตของเราที่เปรียบเสมือนช้างตกมันหรือบางคนเปรียบเสมือนลิงก็ได้มันไม่หยุดนิ่ง นะ เพราะฉะนั้นแล้วการที่ พระพุทธเจ้าให้เราเจริญอานาปานสตินั้นถือว่าเป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์อย่างยิ่งเพราะถ้าเรามีสติมากเท่าไหร่เราก็สามารถที่จะควบคุมจิตวิญญาณของเราได้มากเท่านั้น เราสามารถที่จะรู้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แก้ ก่อนที่ จิตของเราจะหาเรื่องแย่ๆมาใส่ตัวเรา ดังนั้นแล้ว ถ้าเราเจริญอานาปานสติด้วย การหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ นับหนึ่งหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนับสองหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนับสาม นับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวพอมันผิดปุ๊บกำหนดรู้คิดหนอคิดหนอคิดหนอความคิดมันจะดับลง มันจะเป็นอย่างนี้จะกี่ครั้งก็ตาม5 ครั้ง10 ครั้งก็ตามเรากำหนดรู้พอผิดปุ๊บ เรากำหนดรู้พอผิดปุ๊บเรากำหนดรู้จิตมันดับเราภาวนาขึ้นใหม่พอผิดปุ๊บกำหนดรู้มันจะเกิดดับเกิดดับเกิดดับอย่างนี้สักระยะหนึ่งและสักพักหนึ่งจิตของเราก็จะสงบและละเอียดขึ้น สมาธิก็จะละเอียดขึ้นลมหายใจก็ละเอียดขึ้น ดังนั้นลมยาวที่ดึงจาก รูจมูกเข้ามาถึงช่องท้องก็ไม่สามารถที่จะตามรู้ลมยาวได้ เราก็ตามรู้ลมสั้นจากลูกกระเดือกหายใจเข้าพุทมาถึงช่องอกหายใจออกโท ถึงลูกกระเดือกไม่ต้องนับ เราก็จะดูลมหายใจของเราอยู่อย่างนี้เป็นลำดับเป็นลำดับต่อไปตามสภาวะที่มันเกิดขึ้นตามความเป็นจริงเมื่อเรามีสติอยู่กับลมหายใจเข้าสั้นออกสั้นเข้าสั้นออกสั้นแล้ว ลมอาสาสะปัสสาสะมันเริ่มจะดับ คือความละเอียดของลมมันละเอียดขึ้นสมาธิมันละเอียดขึ้นมันเหมือนกับเราเคลิ้ม จะหลับซะให้ได้ ทีนี้พอ ถ้าเราปล่อยให้มันหลับไปเลยมันจะตกภวังค์มันเหมือนฝันว่าตกเหว พงกไปเลยหรือว่าหงายท้องไปเลย มันสะดุ้ง ปุ๊บเราก็ มันต้องเจอทุกคนแต่นี้ว่าพอเจอแล้วอย่ากลัวอย่าเลิกทีนี้วิธีแก้ก็คือให้ เราประคองสติไว้กับการเต้นของหัวใจสัก 5% ดูแลมันเฉยๆดูหัวใจมันเต้นตับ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 ดูมันเฉยๆมันเหมือนกับว่าคนเคลิ้มๆแต่ว่าไม่หลับสนิท นะเคลิ้มๆแต่ว่าเคลิ้มแบบมีสติอยู่กับการเต้นของหัวใจ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราหายใจเข้า เราก็พุทโธ แล้วเราก็ทิ้งลมหายใจไปก็ดูการเต้นของหัวใจดังนี้ เราก็จะมีสติอยู่กับ ลมหายใจตลอดเวลา แม้กระทั่งการทำงานในอิริยาบถต่างๆในชีวิตประจำวัน เราก็สามารถที่จะใช้ลมหายใจนั้น เป็นเครื่องมือในการเจริญสติได้จะกินจะ ดื่มจะถ่ายจะเดินจะนั่งจะนอน คือถ้ามีลมหายใจอยู่เมื่อไหร่เราก็สามารถที่จะมีสติอยู่กับลมหายใจ อยู่ได้เมื่อนั้นเมื่อเรามีสติอยู่กับลมหายใจซึ่งเป็นแกนกลาง ของร่างกาย และมีความต่อเนื่องไม่ขาดระยะเนี่ยเพราะถ้าขาดระยะเนี่ยมันอาจจะนะตายได้ นะ ถ้าขาดระยะไปนานๆเนี่ยมันจะ หมดลมได้แล้วมันจะตายใช่ไหม แต่การที่เรามีลมหายใจต่อเนื่อง นั่นก็หมายถึงว่าเรายังไม่ตาย แต่ ถ้าให้ดีเนี่ยเรามีสติอยู่กับลมหายใจต่อเนื่อง เราจะไม่ตายจากความดี ไม่ตายจากการรู้เท่ารู้ทัน ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในจิตนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้ว เราทำอะไรก็ตามให้เรามีสติอยู่กับลมหายใจ เมื่อมีสติอยู่กับลมหายใจแล้ว เราจะไม่เผลอไปทำในสิ่งที่มันฟุ้งซ่าน ไม่ทำในสิ่งที่มันเป็นอดีตอนาคตในสิ่งที่รักที่ชังต่างๆนานาที่มันจะทำให้เกิดความเดือดร้อนกับเราเราจะเกิดความรู้ตัวทั่วพร้อม ในการกินก็ไม่ผิดพลาดในการเดินก็ไม่ผิดพลาดในการทำงานก็ไม่ผิดพลาด ดังนี้ จึงเป็นสิ่งที่ สามารถจะใช้สติควบคุม ในการพัฒนาจิตวิญญาณของเราแล้วก็ชีวิตของเราได้อย่างดียิ่ง ดังนั้นแล้ว เราไม่ต้องเอาสติไปจับที่อื่นใดเลย ในชีวิตนี้ในทุกอิริยาบถให้จับไว้ที่ ลมหายใจเข้าออก เพียงอย่างเดียวไม่ใช่ว่าเวลาเดินก็ไปจับที่เท้า ยกหนอย่างหนอ เหยียบหนอ นะยืนหนอหรือว่าเวลานั่งก็ ยุบหนอพองหนอเวลากินก็ กินหนออะไรอย่างเงี้ยไปจับไว้ที่ส่วนต่างๆนะไม่ต้องเพราะอันนั้นมันจะเป็นการที่ทำให้สติของเราสับสน แต่ถ้าเรามีสติอยู่กับ ลมหายใจอยู่ตลอดเวลา มันเหมือนกับว่าเรานั่งรถขับพวงมาลัยนะเรากำลังขับรถที่จับพวงมาลัยอยู่ เราก็นั่งอยู่จุดเดียว แต่ว่าเราสามารถมีสติที่จะ รู้ตัวทั่วพร้อมในการที่จะมองไปข้างหน้ามองไปข้างซ้ายมองไปข้างขวามองกระจกหลัง ได้สามารถที่จะมี การรับรู้ทางเสียงได้ ทางหูทางปากได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่จุดเดียวแล้วเรามีสติอยู่ อะไรจะเกิดขึ้นเราสามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างทันท่วงที แต่ถ้า เราขยับตูดย้ายซ้ายทีขวาทีหน้าทีหลังที รถมันจะไปได้ยังไง ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วเรา ต้องนิ่ง อยู่ที่จุดจุดเดียวคือลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าออก แล้วเราจะ รู้ตัวทั่วพร้อมในอิริยาบถต่างๆทั้งกายทั้งใจ ใจที่เกิดดับ ดีชั่วเป็นธรรมะ ต่างๆที่เกิดดับธรรมชาติของกุศลและอกุศลที่เกิดดับ กายที่เกิดดับ นะทั้งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปต่างๆอย่างนี้มันก็สามารถที่จะรู้เท่าทันทั้งความปวด ความทุกข์ต่างๆมันเกิดขึ้นมามันก็จะรู้เท่าทัน นะมันเหมือนเราขับรถไปอะไรจะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเราก็สามารถที่จะรู้เท่าทัน เราสามารถที่จะเบรกหรือหลบหรือว่า ใช้ สติเข้ามาควบคุมยังไงให้รถมันอยู่ในสถานการณ์ที่ดีได้ดังนี้เป็นต้น นะชีวิต ก็เหมือนกับการขับรถถ้าเรามีสติประคองชีวิตก็เหมือนเรามีสติประคองรถให้ไปถึงจุดหมายปลายทางนั่นเอง ดังนั้นแล้วพระอาจารย์ก็แสดงพระธรรมเทศนามาพอสมควรแก่เวลาจึงขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตลอดถึงบุญบารมีที่เราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมา จงเป็นตบะเดชะเป็นพระปัจจัย นำส่งให้ท่านหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญทั้งทางกายทางใจทั้งทางโลกและทางธรรมให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้มีสติปัญญาค้ำชูพระพุทธศาสนา ปฏิบัติตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าไปมีทานศีลภาวนาความกตัญญูกตเวทิตาคุณเป็นต้นตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเทินขอเจริญพรอนุโมทนากับโยมกฤษที่ได้กดไลค์เข้ามาแล้วก็ ทุกๆคนที่กดไลค์เข้ามานะก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจและช่วยกดไลค์กดแชร์ กันต่อไปเพื่อเป็นอานิสงส์ สำหรับตัวท่านเองและผู้อื่นต่อไปสาธุ นิพพานปัจจโยโหตุ